ได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะพบกับเซแต่อีกครั้งหนึ่งนะคะแห่งเพจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟนะคะผู้ที่แบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้มือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกคนนะคะมีความแบบสนุกสนานที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะวันนี้นะเราอยู่ที่ซีรีส์ของการฝึกท่องคำศัพท์ใหม่ๆนะซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐานสำหรับใครเอ่ยสำหรับมือใหม่ทุกคนนั่นเองนะคะคำศัพท์ซีรีส์นี้นะจะเป็นคำศัพท์กลุ่มที่เราเรียกว่าคำคุณศัพท์อินะคะทั้งหมด 140 คำด้วยกันนะคะเหมาะกับใครบอกแล้วไงว่าเหมาะกับมือใหม่แล้วก็เหมาะกับใครที่กำลังจะท่องคำศัพท์เพื่อไปสอบ JLPT Level N5 มองไม่เห็นใช่ไหม JLPT Level N5 นะคะมีใครรู้บ้างคะว่า JLPT คืออะไร นิดนึงแล้วกันเนาะ JLPT คือระบบการวัดระดับความรู้ความสามารถทางด้านของภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งเขาจะแบ่งระดับความรู้ความสามารถของคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยออกเป็น 5 ระดับด้วยกันนะคะคือเขาจะเรียกชื่อย่อเป็น N เนาะ N5 ถึง N1 หรือ N1 ถึง N5 นั่นเองนะคะคือ 5 4 3 2 1 นะ N5 N4 N3 N2 N1 นะคะทำไมต้องท่องแบบนี้เพราะว่าเราจะเริ่มจากเลเวล N5 ซึ่งเป็นเลเวลที่ง่ายที่สุดนะคะเขาจะเรียงเป็นแบบนี้ค่ะ N5 แล้วก็ 4 3 2 1 นะคะหมายความว่า N5 เนี่ยง่ายสุดง่ายสุดๆนะคะง่ายที่สุดในปัตตภีนะคะแล้วก็ N1 คือ N ที่ยากที่สุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมเราเรียนแบบง่ายๆก็พอค่ะเพราะฉะนั้น ซีรีส์นี้นะคะ140 คำนี้เหมาะกับมือใหม่ที่จะไปสอบ N5 จ้าโอเคไปลุยกันนะคะเหมือนเดิมนะ ทำวันละเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะแต่เน้นความสม่ำเสมอท่องทุกวันดูซิว่าเขาจะชนะหรือเราจะชนะนะถ้าเราท่องทุกวันเราชนะแน่ๆนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราอยู่ที่ซีรีส์ episode ที่7ซีรีส์กับ episode นี้ใช้สลับกันตลอดนะเราอยู่ที่ซีรีส์คุณศัพท์อิที่เป็น episode ที่ 7 แล้วนะ EP ที่ 7 แล้วไปดูกันค่ะ20 คำหลังจากนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ วิธีการดูตารางของเซนะในหนึ่งหน้านี้นะจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 5 คำ บอกแล้วว่าเล็กน้อยแต่ว่าจะเน้นความสม่ำเสมอเพราะฉะนั้น คลิปเซนะคะ1 episode จะมีทั้งหมด20 คำไม่จำเป็นต้องท่องทั้ง20 คำอาจจะฟังคลิปเซเรื่อยๆก่อนนอนก็ได้ทุกวันก่อนนอน5 วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ดูคลิปเดียวแต่เอาคลิปเดียวนะฟังคลิปเดียวไปตลอดนะ20 คำเนี่ยท่องไป ฟังไปนะคะ อย่างน้อยถ้าเราซ้ำๆซ้ำๆในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใน 20 คำแรก สมมติรอบนี้คือคำที่ 121 ถึง 140 ใช่ปะเราก็ให้มันวนๆไป ฟังวนๆไปนะคะ จะทำแบบนั้นก็ได้ หรือเราจะโฟกัสว่า เฮ้ย ฉันจะท่องวันละ 5 คำ ถ้าท่องวันละ 5 คำดีเลยค่ะ ก็คือ 1 วันเอา 1 หน้าแบบเนี้ย ก็ท่องไปแค่ 5 คำนะ พอวันนี้ได้ 5 คำแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปท่อง 5 คำใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะค่อยๆทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็สะสมไปทุกวันนะ แล้วเราก็จะได้ครบ 140 คำเองนะ ตอนนี้อ่ะไปต่อนะ วิธีการดูให้ดูที่ช่องโรมันจิตรงนี้แล้วกัน เซจะโฟกัสที่โรมันจินะคะ เพื่อทุกคนที่เป็นมือใหม่ที่ไม่สามารถอ่านฮิรางานะ แล้วก็ไม่สามารถอ่านคันจิได้ จะได้เรียนคำศัพท์ไปพร้อมๆกับเราได้ด้วยนะคะ เริ่มคำแรกค่ะ คำที่100 121番นะ 121นะมารุอิ มารุย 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 มารุยเนี่ยจะแปลว่าวงกลมนะ อะไรที่กลมๆเนี่ยเขาเรียกว่ามารุยนะคะ แล้วเซจะบอกว่าไอ้เจ้ามารุยเนี่ย ทุกคนรู้จักตัวนี้ไหมอ่ะ ในนี้มีไหมในนี้ไม่มีเนาะ อย่างเช่นคำว่าอะไรเดีย อย่างเงี้ย กลมๆด้านบนตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่ามารุยมารุยนะคะ ก็คือไม่ใช่มารุยเขาเรียกว่ามารุนะโกเมนเนะเขาเรียกว่ามารุนะคือมารุก็แปลว่ากลมได้เหมือนกัน ใส่เสียงอีก็กลมๆได้เหมือนกันนะคะ ก็มีได้ทั้งสองอันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นมารุยแบบมีตัวอีห้อยท้ายตัวเนี้ยจะกลายเป็นคำคุณศัพท์อีทันที แต่ถ้าเกิดว่า มารุเฉยๆแบบนี้นะ ไม่มีอีเนี่ยจะเป็นคำนามทันทีคำคนละชนิดกันนะ เวลาที่เราท่องคำศัพท์นะ อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลย จะต้องรู้ด้วยว่าคำศัพท์นั้นเป็นคำชนิดไหนนะ เป็นคำคุณศัพท์ไหม เป็นคำกริยาไหม เป็นคำนามไหมแบบนี้นะคะ หรือเป็นคำอะไรอ่ะ อื่นๆน่ะนะมันจะมีหลายๆคำเนาะ ก็คือต้องรู้จักชนิดของมันด้วยนะคะ โอเค มารุยจบแล้วนะ มารุยแปลว่ากลม ไปต่อคำที่122ค่ะ ชิกะคุอิ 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 สังเกตการออกเสียงหรือการเว้นวรรคในการอ่านของเซด้วยเนาะ แล้วก็พยายามออกเสียงตามนะคะ ชิกะคุอิ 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 แบบนี้นะคะ จะแปลว่าสี่เหลี่ยม ก็คือเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม <laughs> นะจ๊ะ ทำไมต้องบอกด้วย ใครๆก็รู้ป่าวว่ามันคือสี่เหลี่ยม โอเค ตัวต่อไปค่ะ อุดายะมะชิอิ คำแบบนี้แหละ ยาวๆแบบนี้แหละ ที่มันจะทำให้ลิ้นเราพันกันนะคะ วิธีการที่จะทำให้ลิ้นไม่พันกันก็คือต้องท่องบ่อยๆ ฝึกพูดเยอะๆนะคะ ถ้าไม่งั้นยังไงยังไงมันก็พัน เพราะมันออกเสียงเยอะไง อย่างคำนี้เนาะ มีกี่พยางค์ ถ้าเราดูนะ กลับไปดูที่ฮิรางานะก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 โอ้ โกเมนเนะโอ้มีสายเข้านิดนึงโกเมนเนะ เอาใหม่นะคะ1 2 3 4 5 6 6เสียง6พยางค์นะ1 2 3 4 5 6แบบนี้นะเวลาที่เราออกเสียงก็จะออกเสียงเป็น6เสียงนะคะเพราะฉะนั้นการพูดตั้ง6เสียงมันยาวถูกปะเป็นเรื่องปกติที่ลิ้นเราจะพันกันเพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงหรือไม่ใช่หลีกเลี่ยงเนี่ยคือเกิดอะไรที่มันช่วยได้ก็คือท่องบ่อยๆเท่านั้นเองนะทำอะไรไม่ได้นอกจากท่องบ่อยๆนะคะ คำที่123จะออกเสียงว่าอุรายามาชิ อุรายามาชิอุรายามาชิอุรายามาชิ อันนี้กว่าที่เซจะพูดได้เซก็ต้องท่อง อุรายามาชิอิอุรายามาชิอิแบบเนี้ยจนปากเราเริ่มคุ้นละเพิ่ม speed นิดนึงให้มันแบบ เร็วขึ้นหรือให้มันเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วมันก็จะได้เองค่ะทุกคนแต่ถ้าเราไม่ฝึกนะไม่มีทางที่จะแบบออกเสียงได้นะมันต้องฝึกเท่านั้นนะคะภาษามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะอุรายามาชิแปลว่าอิจฉาริษยานะคะ ส่วนใหญ่เน้นอุรายามาชิเน้นแบบออกแนวน่าอิจฉาประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำที่124นะโม ตะอินะอินะเวลาออกเสียงไม่ออกเสียงแบบนี้นะคะอันนี้คือเสียงของมันก็จริงแต่เวลาที่ออกมันจะออกเสียงเป็น มด ไต ใน มดไตใน มดไตในนะคะคล้ายๆมดตะนอยแต่ไม่ใช่นะมดไตใน มดไตในแปลว่าน่าเสียดายมดไตในยกตัวอย่างเช่น กินเค้กไม่หมดแล้วแม่ทิ้งลงขยะเนี่ยโอ้โหทำไมไม่เก็บไว้อะหมดไตในน่าเสียดายแบบนี้นะคะหรือใช้อะไรแล้วใช้ทิ้งทิ้งขว้างๆใช้เหลือๆอะไรเงี้ยก็คือเรารู้สึกเสียดายอ่ะก็ใช้หมดไตในนะคะ คำที่125ค่ะอะริเอนะอินะเวลาออกเสียงจะออกเสียงเป็นอาริเอไนอาริเอไน อาริเอไน พยายามฝึกฟังเยอะๆเนาะแล้วก็พยายามออกเสียงตามเสียงที่เซไตออกนะคะ อาริเอไนอาริเอไน อาริเอไนแปลว่าเป็นไปบ่ได้เป็นไปไม่ได้นะคะอาริเอไนそんなことはありえないよโอ้ยเรื่องแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกโกหกใช่ไหมอะไรประมาณนี้คือไม่เชื่อว่างั้นเถอะนะคะอาริเอไนเป็นไปบ่ได้อ่ะไปต่อที่คำที่126เมอุโดอุคุซาอิ เอาจริงๆเสียงมันมาแบบนั้นจริงๆนะเมอุโดอุคุซาอินะคะแต่เวลาที่เราออกเสียงมันจะออกเสียงเป็นเมนโดคุไซเมนโดคุไซ เมนโดคุไซ เมนโดคุไซ เมนโดคุไซแปลว่ายุ่งยากลำบากนะคะ ต่อไปค่ะเมน ถ้าแยกคำก็จะเป็นเมไม่ใช่แยกคำก็เลยแยกพยางค์เนาะก็จะเป็นเมอุโดคุซาอิ อะไรมันคืออะไร เวลาเขาพูดเขาไม่พูดแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเป็นเมนโดคุ ไซเมนโดกไซเมนโดกไซเมนโดกไซคำนี้สังเกตดีๆนะคะ ตัวคุเนี่ยแทบไม่ออกเสียงเลย มันโดคุโดคุก็จริงแต่เขาจะไม่ออกเสียงเมนโดคุไซ มันจะเป็นโดคุมันจะเป็นดกดกดกประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนโดกไซ เมนโดกไซเมนโดกไซเมนโดกไซคือคุแทบจะอยู่ในใจเลยนะคะ ความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่ายุ่งยากลำบากเพราะอะไร มันคือคำข้างบนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหดเสียงมา หดเสียงอะไร เนี่ยโดคุเนี่ยมันโดคุเนี่ยมันกลายเป็นโดคุ แค่นั้นเอง มันคำเดียวกันนะแต่มันหดเสียงนะคะ คราวนี้ ยิ่งไปกว่านั้นคำนี้ค่ะ โคตรหดเลย หดจากข้างบนอีกนะ คือข้างบนหดลงมาข้างบนละ ข้างบนหดมาอีนี้หดลงมาอีกนะคะกลายเป็นเหลือเมนโดอิก็จะเป็นเมนโดยเมนโดยเมนโดย ความหมายเหมือนกันนะจริงๆความสามคำนี้ความหมายเหมือนกันนะคะยุ่งยากรบกวนน่ารำคาญอะไรประมาณนี้เมนโดยเมนโดยเมนโดยนะคะ เหมือนเดิมเสียแต่ย้ำเสมอนะคะภาษาญี่ปุ่นจะมีคำหรือสำนวนลักษณะแบบนี้เยอะมากก็คือความหมายเดียวกันแต่มีวิธีพูดเยอะอย่างเงี้ยสามคำเนี้ยความหมายเดียวกันแต่เอ้าอันนี้ก็พูดได้อันนี้ก็พูดได้อันนี้ก็พูดได้สรุปฉันจะเลือกคำไหนคะเซขาหนูจะเลือกคำไหนคะ บอกเลยนะคะว่า ถ้าเราต้องการความสุภาพให้เลือกตัวที่มันเสียงยาวที่สุดหมายความว่าข้างบนเนี่ยยาวที่สุดในโลกแหละ ถ้าเทียบกับสามคำถูกปะ ตัวนี้ยาวสุดเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความสุภาพให้เลือกประโยคหรือคำที่มีเสียงยาวๆแต่ถ้าแบบเป็นแบบ ใช้กับเพื่อนเว้ยเพื่อนเพื่อนคนนี้แม่งกูสนิทมากเลยประมาณนี้เราก็ใช้คำกลางได้นะก็คือหลักการมันประมาณนี้เองนะคะในส่วนของภาษาญี่ปุ่นเนาะต่อไปคำที่129ค่ะ ทารินาอิ ทาริไน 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 ฝึกฟังเสียงแล้วอย่าลืมฝึกที่จะออกเสียงตามนะคะเราจะได้จำศัพท์ได้เนาะแล้วก็จะทำให้เราฝึกเรื่องของรูปปากในการที่จะผลิตหรือว่าโปรเจกต์เสียงออกมาให้มันถูกต้องด้วยนะคะ ทาริไน ทาริไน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 นะคะแปลว่าขาดแคลนขาดไม่พอมันไม่พอมันทาริไนอ่ะคือตังไม่พอทาริไนก็ได้นะคะ คำที่130ค่ะโมโนทาริไนจริงๆเพิ่มเสียงโมโนเข้ามาข้างหน้านะคะ โมโนทาริไนโมโนทาริไนโมโนทาริไนนะคะคำนี้จะแปลว่าขาดเหมือนกันแต่รู้สึกแบบ เหมือนมันขาดขาดอะไรสักอย่างแบบขาดขาดเกินเกิน ไม่พอไม่พอดีอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นโมโนทาริไนนะคะโอเคไปต่อที่ คำที่131ทาดา ชีนะทาดาชี ทาดาชี ทาดาชีแปลว่าถูกต้องเหมาะสม ทาดาชีทาดาชีนะคะ ถัดไปโอ ชิอินะจะออกเสียงเป็นโอชิโอชิโอชิไม่ใช่โออิชินะ ไม่มีอิตรงกลางนะ ไม่มีอิตรงนี้นะ ไม่มีนะ มีแค่โอแล้วก็ชีนะคะ โอชิโอชิโอชิจะแปลว่าน่าเสียดาย กลับมา เฮ้ย เมื่อกี้เจอน่าเสียดายตรงไหนเนาะอ้าวไม่มีไปไหนอะน่าเสียดายอ่ะมันมีน่าเสียดายตัวนี้นี่ ไม่เหมือนกันนะ ตัวโอชิตัวเนี้ยมันจะออกแนวน่าเสียดายในลักษณะที่ประมาณว่า เฮ้ยอีกนิดเดียวเกือบถูกแล้วอะคือแบบพลาดไปนิดเดียวอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นน่าเสียดายลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าหมดไตในเมื่อกี้มันจะเป็นน่าเสียดายเหมือนกับเสียดายของอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าน่าเสียดายตัวนี้มันประมาณว่า โหยเสียดายว่าพลาดไปนิดเดียวอะเกือบและจวนและอะไรประมาณนี้ ก็จะใช้คำนี้นะคะโอชิเพราะฉะนั้นจะใช้กับพวก เวลาเราเล่นเกมทายคำนู่นนี่นั่นโน่นหรืออะไรกับประมาณนี้เนาะที่แบบโอ้ไม่เกือบถูกและอะไรประมาณนี้นะเสียดายว่าเกือบถูกและอะไรแบบเนี้ยเราจะใช้คำว่าโอชิโอชินะคะ คำที่133ค่ะเมซึราชิอิ เมซึราชิเมซึราชิเมซึราชินะอันนี้จะแปลว่าแปลกหรือว่าแบบ rare item มา you know ก็คือ rare นะ แปลว่าจะไม่มีนะ ก็คือไม่ค่อยเห็นมันแปลกแบบหายากไม่ค่อยเห็นอะไรประมาณนี้นะคะเมซึราชิยกตัวอย่างเช่นเซไต ปกติเซไตจะเป็นคนไม่ค่อยใส่กระโปรง แล้วจู่ๆวันหนึ่งเซไตใส่กระโปรง ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเมซึราชินี่เนี่ยประมาณนั้นก็ได้นะหรือ อะไรเดียสมมติอ่ะเมษาปกติเมษาฝนตกไหมมันไม่ควรตกป่ะแต่ปรากฏอ้าวฝนตกเนี่ยเฮ้ยเมซึราชินะทำไมฝนมันตกตอนนี้อะไรเงี้ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เห็นในลักษณะแบบนี้บ่อยๆ ประมาณนั้นนะคะ ต่อไป134โฮชิอิ โฮชิโฮชิโฮชิสังเกตการกักคำการแบบการตัดท่อนอะไรพวกนี้นะ พยายามสังเกตแล้วก็ฝึกเลียนแบบตามนะคะ โฮชิโฮชิโฮชินะคะแปลว่าต้องการหรือว่าอยากได้ อยากได้กระเป๋าใหม่ อยากได้รถใหม่ อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ใช้คำว่าโฮชินะคะ คราวนี้ถ้าเราไม่ออกเสียงยาว มันจะกลายเป็นคำศัพท์อื่นนะ ยกตัวอย่างเช่น เราออกแค่โฮชิตัดอีกทีเนี่ยมันจะกลายเป็นคำอีกคำหนึ่งอันนี้เป็นข้อควรระวังของภาษาญี่ปุ่นเนาะ เสียงสั้นเสียงยาวเนี่ยต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเสียงยาวนะ ถ้าเราไม่ออกยาว เสียงยาวเราดันไปออกสั้น มันจะกลายเป็นคำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งไปเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า โฮชิตัวเนี้ย ถ้าเราตัดอีกทิ้งตัวหนึ่ง เราออกเสียงแค่ว่าโฮชิโฮชิ มันจะกลายเป็นตัวนี้เลยค่ะ กลายเป็นน้องดาว แปลว่าดาวเฉยเลยนะ เปลี่ยนความหมายทันที เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของเสียงสั้นเสียงยาว ต่อไปค่ะคำนี้เป็นคำที่เซไตชอบมากเลยอาริกาตะอิ อาริกาไต อาริกาไต อาริกาไตจะแปลว่ารู้สึกขอบคุณนะคะ มีคนถามมาว่าเซขาแล้วมันต่างจากอาริกาโตอย่างไรอาริกาโตมันแปลว่าขอบคุณ หมายความว่าเราพูดขอบคุณอะ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ เราก็จะใช้อาริกาโตแต่ถ้าเรา ขอบคุณเราจะไม่พูดว่าอาริกาไตอาริกาไตอาริกาไตเราไม่พูดแบบนี้ เราต้องพูดอาริกาโตที่แปลว่าขอบคุณไปเลย ส่วนไอ้เจ้าอาริกาไตคือเรารู้สึกในใจแต่เราอาจจะไม่ได้พูดเลยอะไรประมาณนี้เนาะเป็นแบบรู้สึกขอบคุณจังเลยอะหรือไปเมาท์มอยกับคนอื่นว่าฉันรู้สึกขอบคุณคนนั้นคนนี้คนโน้นอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนโนโตกิตะคุณติกตะวันนี้ทำคลิปเยอะนิดนึงเจ็บคอเลยเนี่ย คำต่อไปคำที่136ค่ะอะตะมะ อีอันเนี้ยสำหรับหน้านี้นะ คือด้วยความที่มันเป็น140คำใช่ไหมสำหรับซีรีส์เนี้ยหน้านี้คือเลยแอบเสริมให้นิดนึงจะเป็นคำศัพท์ที่ยาวนิดนึงเพราะมันเป็นการผสมคำนะคะแต่ก็เป็นคำคุณศัพท์อีกที่ใช้บ่อย แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ก็เลยมาเสริมให้นะคะ อะตะมะอี เราเรียน episode แรกคำว่าอีไปแล้วมีใครจำได้ไหมอีแปลว่า ดี ได้ โอเค ใช่ปะ สาบานว่านี่คือลายมือเอาไหมนะ อีแปลว่าดี แปลว่าได้ก็ได้ แปลว่าโอเคก็ได้นะ ถ้าเปิดพจนานุกรมมันจะแปลว่าดีอย่างเดียวเลยนะ อาตมาอีอาตมะแปลว่าอะไรอาตมะแปลว่าหัว เพราะฉะนั้นอาตมาอีก็แปลว่า หัวดี หัวดีเท่ากับฉลาดนั่นเองนะคะ ตรงกันข้ามค่ะคำว่าวารุยวะวารุอิเรียนไปแล้วเมื่อ episode ก่อนหน้านี้ แปลว่าไม่ดีเลวแย่คือ ชั่วประมาณนั้นนะหัวชั่วได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอาตมะวารุยก็เลยกลายเป็นหัวไม่ดีนะหรือเท่ากับโง่นั่นเองนะคะเอาใหม่นะ136อาตมะอีอาตมะวารุย อาตมะอีอาตมะวารุยนะสองคำจำคู่กันเด้อ คราวนี้ต่อ เสริมอีกนิดนึง คำที่138เพิ่มคำว่าคิโมจิเข้าไป คือเปลี่ยนจากอาตมะเป็นคิโมจิไม่ใช่กิมจินะคิโมจิคิโมจิ คิโมจิคิโมจิคิโมจิ คิโมจิคิโมจิ คิโมจิมันจะแปลว่า feeling หรือว่าความรู้สึกเนาะ รู้สึกดีนั่นเองก็จะเป็นคิโมจิคิโมจิ ลมพัดมาแล้วรู้สึกโอ้โหเย็นสบายโอ้รู้สึกดีจังเลยแบบนี้เราก็จะใช้คิโมจิคิโมจินะในทางตรงกันข้ามพอใส่คำว่าบาลุยแทนเข้าคำว่าอีเข้าไป มันก็จะกลายเป็นรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่โอเค รู้สึกแย่รู้สึกอีอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นคิโมจิวารุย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 คิโมจิคิโมจิคิโมจิวารุยคิโม เอาเปรียบอย่างก่อนเนี่ย คิโมจิวารุยแบบนี้นะคะ จำคู่นะพวกนี้พยายามจำคู่เนาะเวลาท่องคู่นะที่มันเป็นคำศัพท์ตรงกันข้ามนะคะ เสริมอีกคำหนึ่งนะคะคิโมอินะ คิโมอิตัวนี้นะก็จะเป็นคิโมยคิโมยเดาสิจะแปลว่าอะไรเอาเดาทำไมเนี่ยมันมีคำแปลให้อยู่แล้วเนี่ยความหมายเหมือนอีข้างบนนั่นเลยนะจ๊ะตัวนี้หมายความว่าอะไรอ้าวข้างบนมันเสียงยาวเสียงเยอะมากเลยแต่ข้างล่างมันเสียงสั้นหมายความว่าอะไรเสียแต่บอกเสมอว่าอะไรที่มันเสียงสั้นมันต้องทำไมนะ มันไม่สุภาพเพราะฉะนั้นไอ้คิโมยเนี่ย มันเป็นภาษาสแลงแปลว่า ยีอียะอีแบะแบบไม่เอาแบบนี่คิโมยอีแบบขนลุกอะไรเงี้ย ก็จะใช้คำว่าคิโมยนะคะแทนคิโมจิวารินั่นเองนะจ๊ะ จบแล้ว140คำนะคะสำหรับ episode นี้นะคะเป็น episode ที่เซเตตั้งใจทำมากนะใช้เวลาทำช่วงสงกรานต์นะคะตลอดระยะเวลา10วันนะคะ ท่ามกลางความแบบหนาวเหน็บร้อนมากๆนะめちゃめちゃ暑いเนี่ย สุดท้ายนะคะเสริมทุกครั้งย้ำจนกว่าทุกคนจะแบบเซตายเอาแล้วเราหนูจำได้แล้วนี่แหละก็คือวัตถุประสงค์ของเซตายนะคะทำให้ทุกคนจำได้นะคะ ซ้ำๆนะเล็กน้อยนะวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยที่เสียงเป็นแบบนี้เพราะว่าเสียงไม่ออกแล้วนะคุยกันเดน่ายนะโมเดนะคณะจัตตะนะเสียงบ่มีแนวนะจ๊ะ แต่เราจะเน้นความสม่ำเสมอทำซ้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 ำทุกวันนะคะเพื่อให้สุดท้ายแล้วสองส่วนเนี่ยเขารวมพลังกันเพื่อให้เกิด ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่แบบมันมหาศาลนะคะอย่าดูถูกสิ่งที่เราทำวันละเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาบอกว่าเม็ดทรายเม็ดเล็กๆแต่ถ้าเกิดว่ามีเม็ดทรายเยอะๆๆมันก็สามารถกลายเป็นแบบภูเขาเลากาได้เหมือนกันนะ concept เดียวกันนะคะคำศัพท์เหมือนกันนะวันนี้เราอาจจะจำวันละคำสองคำสามคำแต่ถ้าเราจำทุกวันค่ะยังไงยังไงมันก็จะสะสมกลายเป็นคลังคำศัพท์ที่มหาศาลได้เช่นกันนะคะเซไตเชื่อแบบนี้แล้วก็สนับสนุนให้ทำแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าบางทีถ้าเราไปแบบท่องเยอะเกินไปบางทีมันจะแบบ เหนื่อยบ้างท้อบ้างเหนื่อยแล้วท้อแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่เอาและไม่อยากท่องและคำศัพท์ไม่อยากชี้หายเลยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นไม่เอานะเราจะไม่ทำอะไรเป็นลักษณะแบบนั้นนะให้เราเริ่มเล็กๆน้อยๆแบบขำๆนะวันละนิดวันละหน่อยคำสองคำแปะหน้าต่างแปะ กระจกแปะอะไรไว้ตอนเช้าท่องคำหนึ่งตอนเย็นท่องคำหนึ่งกลางวันทำหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ให้เราจำให้ได้แล้วก็ทำทุกวันนะจ๊ะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะคะจบ140คำก็จริงนะคะแต่ ซีรีส์คำคุณศัพท์จะไม่จบแค่นี้นะคะเพราะว่าเซแต่จะมี episode ที่8 9 10คิดว่าจะต่อให้อีก3 episode เป็น episode ของแถมนะคะก็คือเป็นวิธีการใช้คำคุณศัพท์อีกแบบอื่นๆเพิ่มเติมอีก3 episode นะคะก็คอยติดตามคลิปถัดๆไปนะคะ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy นะ楽しかったかなよくわかんないけどねก็ค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะคะ ฮ่าこれで終わりましょうか。バイバイ。またね。แล้วเจอกันใหม่นะคะ。